สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็ มาเล่นสายฟรีอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขุดแร่กันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มต่อแล้วนะครับ มีอะไรสอบถามได้นะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณดูสองคนนะครับผม สวัสดีคุณดูสองคนนะครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นตัวสายฟรีนะครับของผมนะครับผมเริ่มอ่าเริ่มเริ่มเล่นใหม่นะครับเซิร์ฟ Deviling นะครับ Deviling นะครับ ก็จะเล่นแบบฉบับสายฟรีนะครับผมขุดแร่ หลอมของนะครับ แล้วก็อัพขั้นอัปเกรดอาวุธนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีของขายเลยว่ะเซิร์ฟเนี้ย ของหายากมากเลยที่เอาไปอัพขั้นอาวุธอะ ตอนนี้ผมยังใส่เป็นเสื้อ เสื้อเกาะยี่สิบห้าอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนดีนะผมก็ ก็ว่าใกล้จะเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่ามันมีอยู่ สามหมื่น เพชรละตอนนี้นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทั้งสองคนด้วยนะครับ วันนี้ที่ทำได้อย่างเดียวก็คือขุดแร่ไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะไปฟาร์มต่อนะครับ ไปฟาร์ม golem ต่อนะครับผม เพื่อหาการ์ด golem นะ สวัสดีคุณดูสองคนนะครับผม ตอนนี้การ์ดที่ผมใส่ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ เป็นการ์ดขาวนะครับผม เป็นการ์ดขาว เป็นการ์ดอ่าเพิ่ม P Attack บวกหกสิบนะครับผม แล้วก็การ์ดแมลงวันนะครับผม เพิ่ม P Attack บวกหกสิบ แล้วก็ P Damage Bonus บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ เองนะครับ ไม่ได้แบบใส่การ์ดอะไรหวือหวาอะไรเลยนะครับ ก็ส่วนเกราะก็จะเป็นการ์ดเลือดบวกอ่า เอช พี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ขาเป็นอ่า P Defense บวกหกสิบ นะครับ แล้วก็ P Defense บวกอ่า Reduction นะครับ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม รู้สึกจะมีอ่าอะไรอีกไม่มีละ ประมาณนี้นะครับ ของที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็มีนิดเดียวเพราะว่าเป็นตัวที่เพิ่งปั้นนะครับผม ตอนนี้นะครับ Attack ยืนเมืองอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่บัฟ บัฟก็น่าจะ